คือจริงๆความฝันของเขาค่ะเขาอยากเป็นนายฮ้อย
อ่าใช่ครับ
อยากมาขี่ม้าแล้วเขาชวนหนูมาวันนี้
ครับผม
แต่ขี่ไม่เป็นครับ
โอ้
เฮ้ย
หน้ามันหน้ามันสวยมากเลยนะตัวเนี้ย
ฮะ อ่ามาเรียกแล้วฮะเก็บอื้อ
ฮะ
นี่ ให้มันชินตอนนั้นแหละแต่
โอ้ย
อย่าไปโอ๊ยไปเอ้ย
กลิ่นมันติดอยู่นะ เบรกเบรกเบรก
เบรกยังไงนะครับ
เอาเบรก ดึงดึงดึงไปหลัง
ดึงครับดึงดึง
โอ้โหพี่จ๋าสถานที่โอ้โถงอลังการสวยงามสวยงามไหมอ่ะสวยงามไหม
ทำไม สวยมากพี่ทิพย์ถ้าคนที่มาที่นี่เขาจะต้องชอบบรรยากาศที่นี่
นี่แหละไล่สุดตาจะทำอย่างนี้
คือไล่ดูสิตาพี่จะทำแบบนี้
จะทำแบบนี้นี่จะทำอลังการจะมีอะไรทุกอย่าง
ตอนนี้เราอยู่ที่วูดูคาเฟ่นะอยู่แถวแถวหนองจอก
เดี๋ยวไปเฉลยเร็วมากเลยอูสาว่าจะแอปว่าโอ้โหวิพี่จ๋าสถานที่
แอปอะไรคนดูเขารู้
เหรอ
เขารู้เพราะดูสิตาใหญ่กว่านี้อีกสองเท่า
ต้นมะขามต้นมะขามใหญ่
เออต้นมะขามต้นมะขามแล้ววันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ดู location ดูอะไรแล้ว
สวยสวยมากเลย
เราสบายเราสบาย
อุ้ยเปียก
เราสบายแน่ๆ
อุ้ยพี่ทิพย์โอ้น้ำเขาเย็นนะที่เนี่ย
เราเราสบายแน่ๆเลย
เอ้ย
เพราะว่า location อย่างนี้อะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบบรรยากาศแบบอืม
บรรยากาศมันดีไง น้ำก็ดีช่างพงช่างภาพกินน้ำเราสองคนไม่มีสักแก้วเลย
เออก็ให้เราทำอะไร
คุณอานัทคุณอานัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะคือรู้มาว่าที่เนี่ยเป็นทั้งคาเฟ่
อืม
ครับผม
เป็นทั้งร้านอาหารแถมยังมีที่ขี่ม้าด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับ
คือจริงๆความฝันของเขาค่ะเขาอยากเป็นนายฮ้อย
อ่าใช่ครับ
อยากมาขี่ม้าแล้วเขาชวนหนูมาวันนี้
ครับผม
แต่ขี่ไม่เป็นครับ
ก็ทางร้านมีมีเป็น training อะครับมีตั้งแต่ที่ยังไม่มีความรู้เรื่องการขี่ม้าเลย
อืม
ไปขี่ม้าดีกว่า
ไปไป
ได้
ขอพี่อานัทไปเรียนขี่ม้าได้ไหมคะ
ไปไปไปขี่แล้วเหรอ
ได้ครับ
ไปเรียนเร็วจัง
ก็จะมีมีพี่เลี้ยงคอยคอยให้คำแนะนำ
ได้เลยค่ะ
ครับตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
โทษครับพี่บินทั้งหมดเก็บที่พี่เขาสองคนเลยนะครับ
เดี๋ยวชิมก่อน
อันนี้เป็นหลอดอันนี้
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
อืม อร่อย
เป็นยังไงพี่จ๋า
มีแรงไปขี่ม้าเลย
ร้านนี้เลย
หนองจอกนะใครมาหนองจอกมานี่เลยแนะนำเครื่องดื่มอร่อยมากอาหารอร่อยมากวูดูคาเฟ่
น้องจอกอ่ะครับผม ครับ ครับใครที่อยากมาเนาะใกล้ๆเลย
อืมให้ตามเรามาที่นี่แต่เดี๋ยวเราจะไปเรียนขี่ม้าแล้วพี่ทิพย์
นะครับ ตามเรามา หนึ่งวันหนึ่งอาชีพนั่นนี่นะ
ใช่ไป
ไปครับผม
ไป
ครับผม
ไปค่ะพี่อนัทขอบคุณนะค
โอ้โห
ครับขอบคุ
กาแฟคุณ
ะ
ณมากครับ
ครับคุณครับ
ค่ะ
ครับยินดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องสวัสดีพี่ฟาลุกก่อนเราก็ถึงที
สวัสดีครับ
สวัสดี่ครับพี่
ที่
ครับ
ครับสวัสดี
สนาม
ผม
ครับครับผมครับ
ม้าแล้ว
ครับวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดม้า
ผมครับ
เรียนเรียนรู้เรียนรู้
ครับ
<laughs> เออ
ได้ขี่ม้าด้วยอะไรอย่างนี้ไง
ครับครับเคยได้สัมผัสใกล้มาก่อนแบบนี้ไหมฮะ
ไม่เลย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยนะโอ้โห
ครับ ไม่เคยเลย
ไปไปสวนสัตว์ก็แค่แบบยื่นยื่น
มัน ครับผม
อ่า
อาหารอ่
อ๋อครับเป็น
ใช่ครับ
า
โอกาสดีครับได้มาเที่ยวชมครับผมครับผม
ที่นี่มีม้ากี่สายพันธุ์เหรอคะพี่ฟารุก
ม้าก็จะมีหลายสายพันธุ์อยู่ครับเราก็จะมีอาราเบียนคอสเตอร์แล้วก็อันดาลูเซียเป็นแบบว่าผสมอะไรเงี้ยมีหลายสายพันธุ์ครับ
อืม ครับ ครับ
เออเออพี่
ครับ
เออ
คือรู้จักเหรอ
เออคือผม
ครับ
รู้แต่
อาราเบียน
อ่า
อาราเบีย
ยังยังตัวนี้สายพันธุ์อะไรคะ
ที่แบบว่า อันนี้สายพันธุ์มาวลีครับผมเป็นม้าจากประเทศอินเดีย
อ๋อเป็นม้าจากอินเดีย
ครับผม ใช่ครับสังเกตที่หูเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์หูเขาเป็นเอกลักษณ์เขาจะงงหากันแบบเหมือนรูปหัวใจ
ครับ
อ๋อพี่แล้วอย่างพวกหนูเพิ่งมาแบบเนี้ย
ครับครับ
ครับ
เราจะสร้างความคุ้นเคยกับมันยังไง
อันดับแรกถ้าเราไปคอกม้าที่แบบว่าเราไม่รู้จักเราอย่าเพิ่งเข้าใกล้ม้านะครับ
ครับ ครับ
อ่าดูเหตุการณ์ดูสถานการณ์ก่อนนะแล้วก็มา
ครับ สังเกตพฤติกรรม
อ่าสังเกตพฤติกรรมก่อนครับถ้าเข้าใกล้แล้วหูเขาลู่ไปข้างหลังอ่าแล้วก็ตาเขาจะแข็ง
ครับ ครับ
นี่ไง
อ่าอย่าเพิ่งเข้าใกล้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ฮะอันนี้อันนี้
อุ้ย ทรงแบบโอ้
เอ่อถ้าทางที่ดีก็เจอเจ้าของก่อนดีกว่าเจอคนดูแลม้าก่อนดีกว่าแล้วนะ
อ่าครับ
เขาเขาห้ามเข้าข้างหลังม้าจริงไหมคะ
ข้างหลังม้าห้ามเข้าเด็ดขาดครับ
เพราะว่ามันดีด
อ่าม้าเขาจะมองแค่ข้างนี้ข้างนี้ข้างหลังเขามองไม่เห็น
ข้างหลังเขาจะ เขาก็
ใช่เขาก็จะเป็นม้า
เวลาอะไรมาใกล้ๆปุ๊บเขาก็จะ
ใช่เขาไม่รู้หรอกว่าคืออะไรเขาเป็นสัตว์ถูกล่าเขาก็จะมีระแวงนิดนึงบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะ
อ่า
alert ตอนไหนเขาก็บึกเขาให้อะไรเงี้ยเขาก็ป้อง
ครับ
เคยเคยพวกพี่เคยโดนไหมคะ
กันตัวเขาไง อ่าผมไม่เคยนะครับเพราะว่ามันชินกันแล้วไง
อ่า
ต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนการเข้าการเข้าหาเขาค่อยๆเอามือเข้าไปครับ
มันก็แล้วแล้วแต่
ครับ
ค่อยๆมือเข้าไปครับ
นี่ทำนี่ทำ
อ่าค่อยมือลูบลูบตาม้าเขาจะให้ชอบการลูบลูบขอบตาเขาครับใช่ครับ
ครับ อ่า เขาสบายอัน
เหมือน
ใช่ครับเขาจะ
นี้เขาสบาย
ช่วย
สบายช่วย
ช่วยเกาให้มัน
ผ่อนคลายเขาครับช่วยผ่อนคลายเขาด้วย
อ๋อ
เขาชอบเขาชอบอ่า
เขาชอบครับ
ใช่ไหม
ชื่ออะไรแล้วนะคะ
อัสลันครับอัสลัน
อัพลัน
โอ้
เฮ้ย
หน้ามันหน้ามันสวยมากเลยนะตัวเนี้ย
ฮะ
ในเนี้ยหลาย ๆ ตัวมีตัวไหนที่แพงสุดครับในเนี้ยในในฟาร์ม
นี่นะครับยกให้ตัวนี้นะครับ
นี่เลย
โอ้โห
ใช่ครับ
เราได้จับตัวที่แพงที่สุด
อุ้ย ตัวที่แพง
ครับ
เลยนะ
ที่สุดอืม
เดี๋ยวยกให้ตัวนี้นะครับ
หนูจะได้ขี่ตัวนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับผมเตรียม
ฮะ
โอ้
เตรียมไว้ให้ขี่นะครับใช่ครับใช่ครับ
จริงเหรอคะ โอ้
เสียดายเนาะสามกุมารพลาดสามกุมาร
ใช่ครับ ครับผม
พลาด
พลาด
ใช่ใช่ใช่
พลาดพลาดพลาด
เออ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปขี่มันมีอะไรให้พวกหนูทำไหมให้อาหารเก็บอึอะไรมันไหม
อ๋อเก็บอึก่อนดีกว่าไหมฮะอ๋อ
ได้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 
ก่อนขี่ม้าต้องทำความรู้จักก็รู้จักกับ
โอ้นำไปเลยนะ
ได้ได้
อึม้านิดนึง
เดี๋ยว
<laughs>
อ่าม้าเรียกแล้วฮะเก็บอึ
ฮะ
บอกว่าแล้วว่าโอ้โหนะ
อึมันเยอะมาก
ครับ
เราต้องใช้ตัวนี้เหรอะคะ
ครับผม
อ่าสบายมาก
อ่ะอันนี้อันนี้ครูนะฮะครูครูสอนที่ในนี้นะฮะ
ครูซอและ
ครูซากิลีนครับผม
กิลีน
ครูซาฟิลิน
ครูซากิลีน ซากิลีนครับผม
ซากิลิน
ซากิลีน
อ่าครับผมครับผม
โอ้ชื่อครูนี้แต่ละคนนะ
ครับผม
เป็นศัพท์ โอ้โห
บาลอน
นี่คือบาลอนครับผม
ต้องลูบมันก่อน
อันนี้เข้าข้างหลังได้เลยใช่ไหมครับ
อันนี้เข้าข้างถือว่าเราเข้าข้างถ้าเราเข้าหลังคือแบบนี้ครับถ้าเราเข้าหลังคือแบบนี้ฮะแบบนี้
อ่าอันนี้เข้าข้าง อ๋อ
อันนี้ผมชินแล้วผมชินแล้วไม่เป็นไรฮะแต่ว่าครับผม
โอเค โกยเข้า
เข้าเลยเฉยเองครับผม
ครับแล้วก็มาเทนี่
ครับก็คือใส่นี่ครับ
โอเคได้เลย
เอาไป
โอเคมา
ไปหนึ่งกล้อง
ขอบคุณมากครับ
มา ได้เลยนะครับ
โอ้
กูเห็นซิกอยู่นะตะเกียกูเห็นซิกอยู่นะตะเกีย กูแหมเราชินแล้วกับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ามันร่วงอย่างเงี้ยก็จับมันแห้ง เขากินหญ้า กลัวทำไมใช่ไหม
เออเก่ง
ครับขอบคุณมากครับ
ถ้าใครไม่ไม่เอาไม่เอากลิ่นนี้ติดตัวนะผมบอกให้เลยเขาเขาเขาถีบนะ
มันสะอาดมันสะอาด เออเอาป้ายหน้าดิ
นี่ ให้มันชินตอนนั้นแหละแต่
โอ้ย
อย่าไปโอ๊ยไปเอ้ย
กลิ่นมันติดอยู่นะ กลิ่นมันติดอยู่
เราต้องทำให้มันคุ้นเคย
อ่ะเก็บขี้ช้างเสร็จแล้ว
หมา
ดมปุ๊บนี่เปลี่ยนกลิ่นปั๊บนะ
พี่นิดเรามาเจอกับครูซากิลีนะเมื่อกี้พี่สอนแล้วอ่าบังซากิลีนเดี๋ยวบังจะเป็นคนเป็นครูสอนเราวันนี้
ครับผม ครับผม
ใช่อันนี้ก็เป็น
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะบาลอน
อันนี้ชื่อบารอนครับ
บาลอนเดี๋ยวทำความคุ้นเคยกับบาลอนก่อนอืม
รูปหน้าเขาเลยเขาจะได้ผ่อนคลาย
อ่า ตอนนี้นิสัยดีเราจะเริ่มจากยังไงก่อนคะ
เริ่มจากรู้รู้จักสายบังเหียนเป็นเอาไว้บังคับม้าจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าจะเลี้ยวขวาก็อยู่อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
เปรียบเสมือนเป็นพวงมาลัยเลยเอามาง่ายๆ
ใช่ใช่
อ่าครับ
ครับใช่
บังเหียน
อ่าเขาเรียกว่า
บังเหียนหรือว่าหรือว่าสายเลน
บังเหียนคือสายควบคุมม้า
ครับ
บารอน
ถูก
อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กปาก
อ่า
ครับ
เหล็กปากไว้เพื่ออะไรคะ
คือ เราใส่ใน
นี้เพื่อว่า จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันเนี่ยเพราะตัวนี้จะเป็นตัวบังคับเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับถ้าไม่มีตัวนี้เราจะขี่เขาก็จะไม่ได้ใช่ครับเพราะว่าอ่า
อ๋อ ค่ะ ยากหน่อย โอเคค่ะ
ใช่
ในหอยจ๋าพร้อม
พร้อมพร้อม
โอ้โห
วิธีขึ้นมาก็คืออยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จับสาย
ครับผม
ใช่ผมสั่น
อ่าคุณพี่ดูนะครับ
จับสาย
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไม่ถูก
จับสาย
แล้วก็
นะครับ
ค่ะ
จับจับตรงนี้นะครับ
อย่าเพิ่งจับใจนะครับใจมันสั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมใช่
ก็ขา
สั่น
ก็ขึ้นปึ๊บอย่างนี้เลย
ค่อยๆค่อยๆก้าวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหัวมันจะทิ่ม
ค่อยๆก้าว
โอเค
อ่าโอเค
อ่าพอเวลาเราจะหยุดม้าใช่ไหมเราก็แค่ชักศอกไปด้านหลัง
ชักศอกอย่างนี้ใช่ไหม
ให้ให้ตรงตรง ให้ตรงตรง
ใช่ใช่พร้อมๆกันสองฝั่ง
ครับ
โอเค
อ่าพอวิธีลงก็คือปึ๊บลงอย่างนี้เลย
อ๋อ
โอเคอ่ะลองดู
โอเค เดี๋ยวขึ้นก่อนเลยเพราะว่าใจสู้กับอีกคนนึงอีกคนนึงใจเต้นแบบเต้นรัวเลย
อ่ะเด้งตัวขึ้นมาเลยอ่ะอึ๊บ
เออ โอเคอ่าสอดขาเข้าโอเค
อ่า ครับผม
อุ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
อันนี้
โคตรเท่เลยพี่เหมียวเก่งมากเลยครับ
อันนี้คือให้มันก่อน
อ่าคอนให้ให้ตึงเนี้ยให้อ่าเราจะจับสั้นนิดนึงเพื่อว่าจะ contact เขากับเหล็กปากให้มันแบบว่าไม่ตกท้องช้างมาก
ก็คือประมาณนี้เหรอคะ
เพราะ อ่าต่ำกว่านี้ฮะอ่าสังเกตได้ว่าพอลูดลงมือลงมาปุ๊บลูดมือมาปุ๊บให้มือเราอยู่อาอยู่หน้าประมาณ
ต่ำกว่านี้ อ๋อจับให้ต่ำก่อน
อันนี้เรียกว่าหัวฮอนนะฮะหัวฮอนของอาน
หัวฮอนคือ
คือว่าจริงๆแล้วหัวฮอนเนี่ยเป็นอาน western เขาจะเอาไว้คล้องบ่วงคล้องวัวเขาเอาบ่วงคล้องนี้ แต่อันนี้เราให้สังเกตว่ามือเราจะอยู่แค่ตรงนี้ฮะหัวฮอน
อืม แค่ตรงนี้
ใช่ครับประมาณนี้ครับใช่ฮะเพราะว่าถ้าเราจับสายยาวมากพอเราเลี้ยวเนี่ยมันจะดึงไม่ถนัดดึงไม่ถนัด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อันนี้พอพอคุณพี่เลี้ยวสิลองลองดึงซ้าย
เมื่อกี้เมื่อ
อ่าเห็นไหมเราถนัดถ้ายาวเราจะดึงไม่ถนัด
อ๋อนี่เลี้ยวขวา
ครับผมอ่าลองลองลองเคาะลองเคาะ
อ่า
เคาะให้ดึง
ออกครับเคาะเดินเดินฮะ
เคาะปุ๊บ
อ๋อโอเคโอเคหนึ่งสองสาม
ตึ๊กอย่างนี้ฮะฮะ อ่าไปครับอ่า
อ่าแล้วก็เสียงอะไร
เดินอย่าพอพอเดินแล้วมือมืออยู่เฉยครับ มืออยู่เฉยครับผมอ่าอ่าโยกตามไปครับ มืออยู่เฉยเอาเดินหย่อนให้เขานิดนึงครับหย่อนให้เขานิดนึงครับ หย่อนให้เขานิดนึงครับ อ้าวคือคุณพี่เคยขี่ม้ามาก่อนแน่เลยครับเนี่ย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเราดึงซ้ายมาเลยครับดึงซ้าย มาหย่อนหน้ามาเราหย่อนเราไม่ต้องโยกตัวหรอกครับเราเอาเท้าสะกิดเท้าสะกิดครับผม
เฮ้ยโคตรเท่อะพี่จ๋า
อ่าแล้วถ้าเราจอดเราดึงเราดึงแบบนี้
ครับผม เขาหัดตัว
อ่า เฮ้ยสุดยอดเลย เยี่ยมมากบอกเลยว่าสนุกมากชอบชอบ
ถ่ายให้ได้อย่างนี้นะ
เออรอเลยไปตามพี่เลยไม่ยาก
เออเห็นไหม เราต้องธรรมชาติต้องธรรมชาติ
เอ้ยไม่ยากเลยไปเลย
ไหนผม ไหนผมหัวจับจ้ะ
นายฮ้อยเขาอยากเป็นนายฮ้อย
ผมอยากเป็นนายฮ้อยแต่ตอนนี้ผมจะได้ฮ้อยอะไรเนี่ย
ครับผมครับผม ปึ๊บ ปึ๊บค่อยๆก้าวอ่
ครับ
เอ
าโอเ
อ
จังหวะเดียว
ค
ขับม้านี่เหมือนขับรถนะพี่ทิน
ไม่เหมือนครับเอ๊ะแต่ตอนนี้เขาทำไมจะไปไวไวไปไวไว
ครับ อ่าคุณพี่ ใช่ครับอันนี้เชือกยาวไปครับ
อ๋อครับเท่าเท่านี้
ไม่ใช่ครับต้องลงมาครับประมาณนี้เพื่อว่าอะไรใช่ไหมพอเวลาสั้นหน่อยอ่ะเราจะ contact ได้พอเราจะเลี้ยวก็เลี้ยวง่ายเบรกก็เบรกง่ายถ้าจับเชือกยาวไปเบรกมันติดตัวหลังเราจะแอนอย่างเงี้ยอ่านี่สั้นก็คือว่ามันจะง่ายกว่า
ครับ อ๋อครับผม ครับ
ครับอ่ะเคาะเดินครับ เคาะสองข้างแรงไหมครับอ่าครับผมเดินไป
คือถ้าเดินเร็วขึ้นก็คือเคาะแรงขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับคือความกดดันเราถ้าให้เขาแรงก็คือว่ากดดันให้เขาทอสอ่าดึงมาเดินครับหย่อนมือครับหย่อนมือลงครับอ่า
อ่าครับ
ผมหลังตรงหน่อยหลังตรง
เออเนาะ
พี่
หน่อยครับ
อย่าเก่งดิ
ครับผมหลังตรงหน่อยอ่ะเคาะวิ่งนิดนึงเคาะวิ่งนิดนึงเคาะมาครับ
เบรกเบรกเบรก
เบรกยังไงนะครับ
เอาเบรกดึงครับดึงดึง
ดึงดึงดึงไปหลัง
อ่า
อ่า
เฮ้ยได้ว่ะเก่งมาก
เก่งอยู่แต่อุ้ย
ครับผม
ท่าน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 ผู้ชมครับมันไม่มันไม่ยากแต่มันก็มันไม่ง่ายนะครับเราต้องเรียนรู้เราต้องเรียนรู้จริงเฮ้ย อยากให้ทุกคนมาเรียนอยากให้ทุกคนมาฝึกนะฮะมันเป็นกีฬาด้วยนะพี่จ๋านะ
ใช่
โอ้อันนี้คือม้าที่ฝึกมาแล้วเนาะพี่จ๋าเนาะ
ใช่มาที่ฝึกมาแล้ว
อ่านะฮะ
หล่อมากเลยพี่ทิศ
เฮ้ย เอาละครับเป็นการนะครับเดี๋ยวตอนนี้จ๋ากำลังจะเทสความไวของม้านะครับว่ากี่แรงม้ากันแน่ดูนะครับนี่ล็อกแล้วนะครับอันนี้ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดนะฮะถ้าไม่ได้รับอนุญาตพร้อมนะครับพร้อมนะครับ พร้อมแล้วนะครับคุณจ๋าครับม้าตัวนี้ความไวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสิบสี่แรงม้าสิบสี่สูบ
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับอย่าเก่งนะครับ เอ้
มือพอม้าเดินเราไม่ต้องแบบนี้ฮะเราเรา
ย
อ๋อโอเค
ไม่ต้องแบบนี้ฮะอยู่นิ่งนะมือไม่ต้องโยกดึงเขาฮะ
อ่าเวลาเขาเหวี่ยงนู่นนะครับออกจากคอกเลยนะบอกไว้ก่อนแต่อันนี้ปลอดภัยครับสนามนี้คือบอกให้เลยว่าใครพาลูกหลานมา ต้องมาเนี่ยครูฝึกเขาจะประชิดอย่างนี้นะ
นี่นี่นี่เขาเริ่มเขาเริ่ม
เฮ้ยเท่อันนี้เท่อะ เฮ้ย เฮ้ยเท่อะ
สามกุมารชอบไหมแบบนี้
ชอบอันเนี้ยอันเนี้ยคีรินคีรินกับเอเดน ชอบมากดูแล้วอ่ะ แต่คุณนาย ที่หัวหินคุณนายเขาขี่นะ คุณนายในล่าเขาขี่นะที่หัวหินอ่ะ นี่เป็นกีฬา เฮ้ยเท่มากอ่ะ
หลักการเราใช้แค่เอวกับตรงน่องเรา ตรงน่องเราเนี่ยขาหนีบโอบเหมือนเขาเรียกว่าโอบมัน หลักการมันคือแค่ตรงนี้กับตรงเอวเรา เอวเรา เอวมันเราจะโยกอยู่แค่นี้ แล้วก็โยกไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขออีกทีขออีกทีขออีกที
<laughs> จริงๆ มันก็โยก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  อุ้ยหล่อมาก นึกว่าสอนรามขับม้าเลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
สอนดาวครับ
เข้าในนี้ดิ
ให้พี่ที่เขากลัวความสูง ตัวนี้ไงที่แพงๆอะแพงที่สุดอะ ตัวที่พี่ฟารุขับนะมีแค่แปดตัวในไทยนะหนึ่งในแปดคืออยู่ที่นี่ที่พี่ฟารุนั่ง ทีนี้เดี๋ยวครูจะเป็นคนไปโชว์กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางให้ดูคือ
เออ
ถ้าเราได้เรียนที่มากกว่านี้หรือชั่วโมงการเรียนเยอะกว่านี้เราจะทำได้แต่นี่ด้วย
แล้วเราจะสนุก
ด้วยด้วยความที่เราเรียนแบบหนึ่งชั่วโมงเนาะได้เท่านี้ครูก็บอกว่าเก่งมากแล้วไปเดี๋ยวไปดูคุณครูเขากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางกัน
อู้แต่ไป
ไหนลองยืนโกนนะฮะยืนยืน
อ่ายืนโกนยืนโกนอ่า
อ่ายืนยืนอ่า
อ่า
ยืนแล้วก้มหน้านิดนึงอ่าตรงนี้ล็อกไว้อ่าพอม้าขากระโดดข้ามมาแล้วพวกเราลงเราถึงค่อยลงเพราะว่าถ้านั่งพร้อมม้าลงเลยตูดจะกระแทกหนึ่ง้ครับ
โอ ลองดูค่ะ
ครับ
ได้
สู้ๆนะแจ็คกี้ ทำไมมันไม่ถอด
อ่าไม่ได้นะมือ
มันเอียงมันเอียง
ขาถอยหลังอันตราย
ปรับปรับอ่า
เอา
อ่า
เออไป
อ่าแรงแรงเลยแรงอ่าท็อตเออ
อ๋อดึงข้างเดียวข้างเดียว
เลี้ยว
เข้าช่องเข้าช่องเข้าช่องเตรียมตัวเตรียมตัวยืน
พี่นิดมาลองมาพี่ลองสนุก
ไม่สนุก
ใช่
ดูหน้าไม่สนุกเลยเมื่อกี้
ไม่มันก็ต้องมั่นใจในตัวเอง
มาหน้าไม่มั่นใจเลยนะจ๋าเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้แต่หนูได้หลายรอบนะ
เฮ้ยพี่จ๋ากระโดดได้แล้วนะ
อ๋อ
หน้าแบบ
ได้แล้ว
เจ็บข้อเท้าตัวไป โอเค แล้วก็
อุ้ยขอโทษ
ไอ้ที่โค้ดมึงเต็มเลยว่ะไอ้โล
เราลองตีกัน
มันเดินยังไง
เข้าข้างๆได้ไงตดข้างๆเคาะเคาะเคาะ
อ่าใช้ท้องอ่ะลำมือขาเราอยู่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
โลกเคาะที่ท้องมัน
อ่าอ่าดึงครับดึงดึงอ่าโอเคอ่านั่นแหละครับ
เออ เฮ้ยโล่โล่ไปแล้วโล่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  พี่ฟารุค่ะวันนี้พวกหนูเป็นไงบ้างคะ
ครับผม สุดยอดมากเลยครับถือ
โอ้ยขอบคุณ
อ่าขอบคุณ
ถือ
มากค่ะ
ครับ
ถือว่ามาสัมผัสม้าครั้งแรกแล้วสามารถที่จะ
ครับ
ยกนิ้วให้ได้ครับ
อ่า
นิ้วโป้งเหรอครับ
ครับผมถือว่าโอเคครับเรียนรู้ได้ไวครับผม
วันนี้ สนุกมากนะคะต้องขอขอบคุณวูดูคาเฟ่แล้วก็ทีมงานที่นี่ทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
พี่ทิศเป็นไงหายกลัวยัง
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นไม่หายมันตื่นเต้นตรงจะตกดีหรือว่าไม่ตกวะเพราะว่าเวลาเข้าโค้งมันเหมือนเราจะหลุด
ฮะ เออใช่เข้าโค้ง
เพราะว่าเราหนีบไม่เป็นเราหนีบไม่เป็น
อย่างนี้อย่างนี้
โอ้มันลื่นไงบ่ออ่านอ่าน
เนี่ยหนูขิงเก่งขึ้นมาเลยนะ
อ่านอ่านมันลื่นโอเค
สนุกนะ
นะฮะยังไงก็
ฝากนะน้องพี่นี่เราเทปนี้ด้วยนะแล้วก็อยากให้เราไปทำอะไรหรือมี
ครับ
ของเรา
อะไรแบบเนี้ยส่งมาเลยมาบอกเราเลยเราจะตั้งใจทำ
อันนี้ปิด เรามี trail ด้วยนะครับ
อ่านะฮะ
trail ขี่ม้าธรรมชาติฮะแบบว่าออกทุ่ง
ชม
อาชม trail ทุ่งกว้างฮะ
ชม อ่าทุ่งกว้างอ่
อ๋
ทุ่งกว้างธรรมชาติเล
า
อ
ยฮะนะ
ผมแนะนำ
ก็
อ่าละ
ให้มาจริงนะเพราะว่า
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
วิวสวย
ครับ
ติดต่อมาได้เลย
วิวสวย
ครับ
ที่นี่วูดูคาเฟ่วันนี้เราลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะอยากให้เราไปทำอาชีพอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยเลยบอกเจ๊สามนะเจ๊สามเขาชอบจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้โอเคลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูโลดูโลดูโล
ไอ้นั่นติดไอ้นั่น
ดูโล
ดูดู
ดูโลดูโลดูโลชอบแล้วชอบได้โยกแล้วชอบชอบแล้ว
เนี่ยเขาเรียกว่าคนติดม้า
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยโลได้แล้วโล
ยืนครับหนึ่งสองครับ up down ครับ up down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 
ไอ้โล่อยู่ในนี้
ยืนยืนยืน up down
เออกูจะวนอยู่เงี้ย
เฮ้ยโล่เก่ง
ไปทุกคนกลับบ้านไป กลับบ้านให้รอมันอยู่
เฮ้ยสนุกเทปนี้ไม่กลัวเลยเทปนี้มันมาก
ถ้าว่าบางทีเป็นสีขาวสี
ชอบกีฬามันๆนี่โล่เขาตีลังกาหลังไม้ดูเลย
เออเราเราก็ทำให้ครับ
ดีแต่พูดดีแต่พูด
ให้ไปขับจักรยานสกูตเตอร์ดีกว่า
เออ
ง่ายกว่า
เออ
ม้าความเร็วมันแบบมันเร็วก็บอกแล้วว่าแรงม้า
โล
ดูนี่เนี่ยเป็นไง
โล
แหกโค้งเลย
เมื่อกี้พี่พี่กำลังชมเลยโล่หล่อมากโล่หล่อมากหล่อมากต้องพักไหลเลย
รอเราเออยู่เลย
เออมันมันควบคุมยากอยู่
กำลังจะตีโค้งใช่ไหมพี่
อีกนิดเดียวนะหล่อเลย
ตก ตกทุกอย่างเลยตั้งแต่โกคาร์ทก็ชน